เรื่องจริง Special
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณสถานีวิจัย1สถานีเขาเขียวนะครับซึ่งเป็นเบส จุดที่1นะครับข้างหลังผมนี่คือหัวหน้าลงกฎและทีมงานก็กำลังบรีฟกันคือเตรียมความพร้อมของการจะออกไปสำรวจคือพวกเขากำลังจะเข้าไปในเส้นทางสำรวจนะเพื่อไปเก็บกล้องซึ่งดักถ่ายอากัปกิริยาของช้างในป่าก่อนออกไปก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเงี้ยฮะในทุกๆด้านก็จะมีการตรวจ เตรียมมาก่อนว่าทำอะไรบ้างตรวจอุปกรณ์ไปพร้อมไหมนะครับผมเองก็ต้องถือโอกาสใส่แบบเขาด้วยอันนี้กันทาก ทากเข้าไปแล้วรับแย่ก็ต้องกันอย่างนี้เดี๋ยวตามไปด้วยกัน
ภารกิจของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ คือการเข้าไปเก็บฟิล์มจากกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ ซึ่งนำไปติดตั้งไว้ในป่าเมื่อ 15 วันก่อน พวกเขาหวังว่าภาพที่ปรากฏอยู่บนฟิล์มควรจะมีภาพของโขลงช้าง และสัตว์ป่าอีกหลากหลายชนิด
รอยที่กินเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว
เพราะจุดที่ตั้งกล้องอยู่ในบริเวณด่านช้าง
เร็วกินเร็ว
ที่ช้างป่าโขลงใหญ่
ดูยังไงฮะรอย
ใช้เป็นเส้นทางหากินอยู่เป็นประจำ
ดูยอด
ทีมงานของเราถือโอกาสนี้เก็บภาพเบื้องหลังของการทำงานในพื้นที่ของนักวิจัยกลุ่มนี้
มีรอยหักไปเร็วมาเนี่ย ตอนใหม่ๆ เนี่ยจะมาเก็บ
ซึ่งน้อยคนนักจะมีโอกาสได้เห็นอย่างใกล้ชิดครับ
นับต้นแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเทียบกันกับ จุดอื่นที่ไม่ได้กินที่มันอยู่นอกเส้นนี้ให้ช่วยถือไหมไอ้นั่นน่ะ ฮะ อะไรวะ กระทิงเหรอ ร่องรอยของช้างป่าเนี่ย พอถึงระดับที่ลึกเข้าเนี่ยเราก็ต้องสนใจร่องรอยอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ช้าง
ครับ
เช่นนี้ก็คือรอยกระทิง
ตรงไหนฮะที่บอกว่าเป็นกระทิง
35ชี้รอยกระทิงนี่ กีบสัตว์กีบนะ
โอ้ยตาดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มา
โอ้
ก็จะเก็บร่องรอยพวกนี้ด้วยเพราะว่าสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับช้าง
โอ
ครับ
้
ถ้าช้างมาตรงนี้ไหมครับแล้วก็ ดึงเนี่ยฮะดึง หวายเนี่ยลงมาโคลมชักเอายอดกินเนี่ยกระทิงซึ่งไม่สามารถจะไปดึงมาได้เนี่ยก็จะกินส่วนเหลือ เมื่อกระทิงมาสัตว์ชนิดอื่นๆก็ตามมาเก้งกวางที่เอาไม่ถึงของสูงๆมันตกลงมาเหลือกินพวกนี้ก็ได้กิน
อ๋อ
ที่ช้างมันแทงไว้มันขุดไว้มันดึงไว้กำลังเยอะๆ
อ๋อ สัตว์อื่นตามมา
กินเหลือครับหมูป่าก็กินเพราะฉะนั้นนี่คือความสัมพันธ์กัน
อ๋อ ช้างนี่เหมือนหน่วยรถถังนะลุยกันก่อนเลยนะ
ช้างกิน เป็นร่มเงาของสัตว์ชนิดอื่นๆครับ
การเก็บตัวอย่างพืชอาหารก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ต้องทำ อย่างน้อยวิธีนี้ทำให้เรารู้ได้ว่า พืชอาหารที่ช้างกินนั้นมีพืชอะไรบ้าง ณ วันนี้ทีมวิจัยพบแล้วว่าช้างป่า กินพืชอาหารในป่าเขาใหญ่มากถึง 101 ชนิด
ขมิ้นแก่นนะครับ ครับ
สิ่งที่ทีมงานของเราสังเกตเห็นก็คือการเข้าป่าเก็บข้อมูลของเจ้าหน้าที่ในแต่ละครั้งนั้นจะมีนายพรานคอยนำทางโดยแกะร่องรอยของช้างป่าที่พวกมันทิ้งเอาไว้ พรานบุญคือคนที่เราพูดถึง ความรู้และความชำนาญในการใช้ชีวิตในป่าถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อสัก20 ปีที่แล้วพรานบุญคือนักล่าช้างป่าที่หาตัวจับได้ยากคนหนึ่งของเมืองไทย ปัจจุบันเขาเลิกอาชีพการล่าสัตว์ แล้วหันมาใช้วิชาความรู้ที่เขามีทุ่มเทให้กับงานวิจัยช้างที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ด่านช้างมีข้างล่าง
ร่องรอยที่เขาพบและสิ่งที่เขาสังเกตเห็นกลายเป็นข้อมูลอันล้ำค่าที่นักวิจัยนำกลับไปศึกษาวิเคราะห์และนำไปประยุกต์ใช้ในทางวิชาการได้เป็นอย่างดี
ที่มันรวม ที่มันไปรวมใช่ไหมครับด่านเล็กๆเมื่อกี้ที่จะมารวมกันตรงนี้ อันนี้คือด่านหลักที่จะออกไปทุ่งที่เราอยู่ เนี่ยด่านใหญ่ ด่านเล็กๆเมื่อกี้ก็จะลงมารวมตรงนี้ คือด่านเล็กด่านน้อย
นี่เวลาเดินป่านี่ ตาจะมองพื้นหรือมองข้างบนบ้างเหมือนกัน
มองทั้งหมดเลยครับ <laughs> ต้องเลงว่าป่ามันมีอะไรมั่งครับ
ต้องมองไปเรื่อยๆเลยนะ เออดีจังแฮะ
อยากจะไปนอนเอาข้างบนเนี่ยมีกิ่งไม้อยู่เปล่า
ถ้าคนเมืองอย่างเราเดินเข้าไปในป่า คงไม่มีใครบอกได้แม้กระทั่งว่าต้นไม้ที่เราเห็นต้นนี้ชื่ออะไร แต่สิ่งที่พรานบุญบอกเราได้มากกว่านั้นคือมันเป็นพืชอาหารที่หมีตัวหนึ่งมาหากินอยู่ที่ต้นไม้นี้ สังเกตได้จากรอยของเล็บเท้าที่ปรากฏให้เห็น
ตอนนี้กำลังเป็น ช่วงได้ลมเลยฮะ เป็น
รอยเท้าสัตว์ที่ปรากฏอยู่บริเวณแหล่งน้ำในป่า พรานบุญสามารถบอกเราได้ว่ามีสัตว์ป่าอะไรเดินผ่านบ้าง ใครมาก่อนใครมาหลัง และพวกมันมาทำอะไรเกี่ยวข้องกับช้างป่าหรือไม่ พรานบุญมีคำตอบให้เราเสมอ
ใครมาก่อนครับหมีกับกระทิงอ่ะ
หมีมาก่อนครับ เพราะว่าหมีลอยเก่าแล้วเพราะว่า
โอ้
กระทิงยังเป็นอยู่ มีก็ลอยประมาณ2 วัน 3 วัน
ที่เล็กๆนี่ก็
อันนี้พวก
เก่ง
หมูป่า
หมูป่า
เนี่ยหมูป่าที่ลอยดุดๆเนี่ย
เนี่ย
มา ดุด
พี่พาน
ใช้จมูกดุด
อันนั้นรอยผมเองอ่ะ ผมเหยียบเมื่อกี้
ที่ลอยดุดดินเนี่ย
มันบูที่เข้าป่าไม่มีอดตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมก็ คิดว่าไม่อดหรอกครับ ต้นไม้ในป่าอย่างนี้ก็กินได้ใบก็เก็บไปกินพริกกินอะไรกันได้เดี๋ยวจะเก็บไปให้กินวันนี้
ไอ้ขี้
ย้ายที่
พวกเราเห็นขี้กระทิงใช่ไหมที่มันขี้อยู่บนพื้น
นอกจากเราจะไม่รู้แล้วว่าเป็นขี้ของกระทิง เรายังไม่รู้คำตอบด้วยว่าเหตุใดมันจึงขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แบบนี้ได้
มันย้าย กระทิงมันก็เดินตามด่านเรา
เราอาจจะเข้าใจว่ากระทิงปีนขึ้นไปขี้อยู่ต้นไม้ แต่ไม่ใช่อ่ะปลวกย้ายขี้ขึ้นไป
พรานบุญรู้แม้กระทั่งว่า
แยก
ช้างหยุดกินตรงไหนหรือหยุดทำอะไร โดยสังเกตจากร่องรอยที่ช้างทิ้งเอาไว้
งวงฟึ้ง
มือคอยรับไว้
มือคอยรับ
เก็บไว้
พ่น
อ๋อ
กันตัวแมลงกัน
อ๋อเตะเข้าที่หัวแล้วหัวพ่นตัดข้างหลัง
ครับ
อันนี้คือรอยที่ช้างเนี่ยเล่นโคลนแล้วก็มาถูตัวไว้เมื่อวานนี้นะครับ
โอ้โหนี่ ถู
อันก็เราก็จะเก็บตัวเลขค่าความสูงที่เขามาถูตัวไว้ด้วย
สูงเท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ฮะ2 เมตรเท่าไหร่ นี่คือความสูงของช้างเลยหลังช้างใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ไม่ถึงหลังครับไม่ถึงหลังเป็นสีข้างครับบริเวณสีข้างเลยครับ
หรือว่า อ๋อ หลังอาจจะประมาณเตี้ยมาหน่อย
ถ้าหลังก็หลังจะสูงกว่า
อ๋อหลังสูงกว่าใช่ไหม
พุ งครับบริเวณพุงบริเวณซี่โครงอะครับ
พุงป่องพุงป่องเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณเนี้ยประมาณพุง
พุงป่องอะครับ
แล้วตัวเขาสูงกว่านี้ใช่ไหม
ป่อง ครับ
ตัวสูงกว่านี้
ประมาณอีก
ครับ
60แล้วครับประมาณ นั้นประมาณ
ครับแล้วก็หัวเขาจะสูงกว่านี้อีกครับ
อ๋อแล้วเอา
นั่นความสูงจริงตัวช้างประมาณนี้
ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
ครับ
หูใจนะ
ครับ
แล้วเขาเอาอะไรเอาสีข้างมาถู
ครับที่ข้างตรงที่พุงป่องป่องอ่ะเข้าใจไหม
ครับ
อ๋อ
ที่ตรงนั้นก็
อย่างนี้ใช่ไหมก็เข้าไว้ข้างๆอย่างนี้ฮะ
ครับ
ใช่
เอานี่ไว้ เฉพาะรอยถูนี่ สูงกว่าคุณตัวไหล นับเป็นฟุตเนาะ
เยอะฮะหนึ่งช่วงเนี่ยฮะสุดปลายแขน
ยังไม่เท่าหลังช้างตัวนี้เลย
ท่านผู้ชมครับเวลาพอทีมสำรวจเจอขี้ช้างนะฮะก็จะเริ่มพุ่งเข้าไปหาทันทีอย่างที่เห็นได้นะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆกันไปนะครับคนวัดขนาดก็ดึงสายเทปออกมานะฮะมีสัญลักษณ์ลงไปเขียนว่าตัว A หมายถึง stage A คือดูแล้วเนี่ยอยู่ในระยะใหม่ๆไม่นานเท่าไหร่แล้วก็เริ่มเก็บตัวอย่างลองดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนี่
โครงการวิจัยช้างเนี่ยค่ะก็จะมีการศึกษา การย่อยสลายของมูลช้างเพื่อวัตถุประสงค์ก็เพื่อ ดูช่วงเวลาของการเข้ามาใช้พื้นที่ของช้าง ในเวลาต่างๆกันโดยดูจากกองมูลที่ช้างถ่ายทิ้งไว้
ประโยชน์ที่ได้รับนอกเหนือจากรู้จักเส้นทางการหากินของช้างแล้วขี้ช้างยังบ่งบอกถึงชนิดของอาหารที่ช้างกินเข้าไปอีกด้วย นักวิจัยดูจากอัตราการย่อยสลายของขี้ช้างโดยเก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์ ข้อมูลที่ได้จะนำไปเปรียบเทียบในการเดินเข้าไปในป่าลึก นักวิจัยสามารถรู้ได้ทันทีว่าขี้ที่พบนั้นเป็นขี้ใหม่หรือขี้เก่า และเป็นขี้ของช้างตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ซึ่งในอนาคตทีมวิจัยมีแผนที่จะสกัด DNA และฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อที่แฝงอยู่ในขี้ช้างเพื่อนำมาวิเคราะห์ในเชิงพันธุกรรมต่อไป
เป็นด้วงครับ เป็นแมงปีกแข็งเป็นพวกแมงปีกแข็งพวกนี้เราก็สนใจเหมือนกัน
อืม
ตัวแปรอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของช้าง
อืม
ครับพวกนี้ก็จะอธิบายนิเวศของตัวนี้ได้อีกอยู่ในสภาพป่าแบบไหนครับ
อืม
ช่วงวัยมันเป็นยังไงแมงหลายชนิดที่ตามช้างหรือวิ่งเข้ามาทันทีครับแมงหลายชนิดที่ตามช้างหรือวิ่งเข้ามาทันทีครับขี้ตกมาปั๊บก็เข้ามาไข่ในขี้ทันที ก็เข้ามาไข่เกิดเป็นตัวอ่อนปั๊บ ก็จะมีพวก นกที่เป็นนกเดินดงสัตว์ที่กินแมลงเป็นอาหารเนี่ยก็จะมาคุย
หาแมงพวกนี้แหละ
หาแมงพวกนี้ให้รางวัลก็คือบางทีเนี่ยช้างกินเม็ดไม้มาเดินมา 4-5 กิโลช้างมาดึงตรงนี้มันออกมาที่โล่งแล้ว เม็ดไม้ที่ตกมากับขี้เนี่ยมันอัดกันแน่นเกินไป นก พวกนี้ก็มาช่วยกันเขี่ยเอาเม็ดไม้นี่กระจายออกไปอุณหภูมิความชื้นแสงพอดีต้นไม้นั้นขึ้นมาทดแทน ได้รางวัลก็คือพวกแมงพวกนี้เมื่อนกพวกนี้มาสัตว์ที่กินนกก็มารองูเหลือมงูหลามแล้วนี้ก็มาคอย มีสัตว์กินพืชแล้วกินแมลงแล้วก็จะมีสัตว์ผู้ล่าตามมาอีกเสือขนาดต่างๆเพราะฉะนั้นช้างจะเป็นตัวแทนของการของความสัมพันธ์ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่า
ท่านผู้ชมครับเราออกเดินทางมาตั้งแต่ จุดที่เราบรีฟกันตรงนั้นเนี่ยนะฮะมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งระยะทางที่เดินมาหนึ่งระยะทางที่เดินมาทั้งหมดเนี่ยพรานบอกแล้วว่าประมาณ 800-900 เมตร ใช้เวลา1ชั่วโมงตลอดทางนั้นเราได้เรียนรู้อะไรตรงนี้อะไรมากมายทีเดียวนะครับพรานสอนให้เราสังเกต จากพื้นรอยเท้าสภาพต้นไม้นั่นบอกชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่ามากมายเหลือเกินนอกจากจะช้างกระทิงหมูเต็มไปหมดเลยฮะการใช้ชีวิตในป่านั้นสนุกและน่าสนใจมากตรงจุดที่เรายืนตรงนี้เนี่ยนะครับ ดูจากแผนที่ GPS แล้ว ตรงเป็นพิกัดเนี่ยตรงนี้เป็นห้วยเรียกว่าห้วยน้ำซับนะฮะทีมวิจัยทั้งหมดก็ถือโอกาสพักดื่มน้ำกันใช่ไหม
หนึ่งต่อไม่ฮะเป็นแผนที่
ใช่ไหม เป็นที่ทั่วไปเลยมันพิกัดเดียวกันเลย
การเดินเข้าป่าและไม่ให้หลงทาง และไปยังจุดหมายได้อย่างถูกต้อง ทีมวิจัยจึงจำเป็นต้องมีเข็มทิศ แผนที่ทางทหาร และที่ขาดไม่ได้ก็คือ GPS หรือเครื่องบอกพิกัดทางดาวเทียม ซึ่งเป็นตัวบันทึกข้อมูลที่จำเป็นและสำคัญ ในการระบุกิจกรรม การบันทึกข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับช้าง ประโยชน์ของมันยังใช้เป็นเครื่องนำทางที่มีประสิทธิภาพ บอกระยะทาง ระดับความสูงได้อย่างถูกต้องและแม่นยำอีกด้วย
การจะไปเทสกล้องเนี่ยเราดูว่า ความแรงของตัวอินฟราเรดเนี่ยคลื่นความร้อนเนี่ยมันยังใช้ได้การดีหรือเปล่า
ไปแล้วครับ
มองไปที่กล้องเลยนะครับมองไปที่กล้องเลยครับ
จ๊ะเอ
เดินผ่านไปเลยครับ เดินผ่านไปแล้วเดินตัดไปเลยครับ
เอ เฮ้ย
<laughs> ล้มลื่นพอดีลื่นพอดี
จังหวะเซพอดีเลย
<laughs>
จ๊ะเออ๋อเมื่อกี้ช่วงเซ
ภาพที่ปรากฏเหล่านี้เป็นประโยชน์ให้นักวิจัยสามารถเก็บข้อมูลได้โดยไม่ต้องไปเฝ้าป่าทุกวัน กล้องที่นำไปติดตั้งในด่านช้าง จะช่วยบันทึกความเคลื่อนไหวได้ทันทีว่า ช้างตัวไหนในทะเบียนมาหากินในบริเวณนี้บ้าง มาในช่วงวันไหน เวลาใด และมาบ่อยหรือไม่ ซึ่งกล้องทั้ง 10 ตัวที่ติดตั้งกระจายไปยังจุดต่างๆที่สำคัญก็สามารถบันทึกข้อมูลในลักษณะเช่นเดียวกันนี้ได้ ภาพที่ได้ทั้งหมดจะถูกบันทึกลงในระบบ GIS ทุกครั้ง เพื่อนำไปวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลประเภทอื่น ที่ถูกเก็บมาได้ในวิธีการที่แตกต่างออกไป
ปัญหากล้องตัวนี้ขนาดนี้ก็คือว่าที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยได้สตางค์ซื้อมาเนี่ยช้างกระแทก ปั้งก็โดนตัวกล้องตรงๆเลยแล้วก็ใช้วิธีการดึงแรงดึงอะครับแรงดึงของมันมากเอางวงแงะดึงปั๊บหลุดเลยครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีการหาความหนาแน่นมากขึ้นก็เลยเอาเคสตัวนี้มาใส่ มีอยู่ครั้งหนึ่งแทงงาครับตรงนี้พอดีเลยครับปุ๊ตรงๆเลย
ตอนนี้นี่เรากำลังเปลี่ยนกล้องใช่ไหมครับจริงๆขั้นตอนทั้งหมดที่เราจะต้องทำภารกิจตรงนี้คืออะไรบ้างฮะ
ครับ เราติดกล้องตัวนี้ไว้
ฮะ
ครบ15วันแล้วเพราะนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องเอาฟิล์มมาเปลี่ยนแต่พอดีว่าวันนี้เนี่ยเราทำเคสตัวนี้ครับมาให้ความแข็งแรงมันมากขึ้นกับกล้องนี้ก็เลยมาเปลี่ยนกล้องมาเปลี่ยนเคสไปเลย
ครับ ท่านผู้ชมครับทีมวิจัยเราก็เพิ่งจะทานอาหารเย็นกันเลยนะครับต้องขออนุญาต ทานอาหารไปด้วยนะครับบรรยากาศพวกเราก็กินกันรอบๆเนี่ยนะฮะกองไฟเต็นท์ข้างหลังนั่นคือที่หลับที่นอนของพวกเรานะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะวิจัยเราก็เพิ่งจะทานอาหารเย็นกันเลยนะครับต้องขออนุญาต ทานอาหารไปด้วยนะครับบรรยากาศพวกเราก็กินกันรอบๆเนี่ยนะฮะกองไฟเต็นท์ข้างหลังนั่นคือที่หลับที่นอนของพวกเรานะครับซึ่ง เดี๋ยวเราจะรอเวลาเพื่อจะไป สำรวจดูช้างซึ่งช้างอย่างที่คุณลงกฎบอกคือนอนกลางวันกลางคืนเขาจะออกหากินเราจะไปดูเส้นทางที่ช้างเขาหากินกันซึ่งจะเลยไปที่ไหนบ้างนะฮะ
สักครู่มีวิทยุแจ้งมาว่าช้างออกเส้นทางบริเวณ ถนนสายปากช่องอุทยาน
อือฮึ
ก็จะไปฝั่งปากช่องแล้วก็
อืม
กลับมาทางเส้นทางสายปราจีนบุรีครับ
อ่าฮะ
ก็ใช้เวลาในการขับรถดูการเคลื่อนย้ายหากินของช้างในประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง
ครับ
ก็ระยะทางประมาณสัก120 กิโลเมตรไปมามาจนกระทั่งถึงประมาณสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองนะครับ
อือฮึ ซึ่ง ค่อยกลับมาพัก
แล้วกลับมาพักที่สถานีนี้
ครับกว่าจะออกไปเห็นว่าประมาณกี่โมงฮะ
ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าครับเพราะว่า
สัก 2 ทุ่ม
ช่วงนี้ยังมีรถนักท่องเที่ยวเนี่ยสัญจรตามเส้นทางอยู่
จุดที่เราจะไปดูช้างนี่ไม่ใช่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเห็นทั่วไปหรือเปล่า
ปกติแล้วส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โซนบริการนักท่องเที่ยวเนี่ยทางอุทยานก็จะจัดไว้
อ่าฮะ
เฉพาะกิจกรรมศึกษาธรรมชาติแล้วก็ส่องสัตว์ในเวลากลางคืนนะครับแต่ว่า
อืม ซึ่งคนละส่วนกัน
ส่วนมากช้างจะออกในส่วนที่ไม่ได้อยู่ในโซนของการท่องเที่ยวส่องสัตว์ภาคกลางคืน
อืม คือช้างก็คงจะไม่มาหากินใกล้ๆนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก
มาเหมือนกันแต่ว่านานๆครั้งมาครับ
นะฮะ ครับแต่เราจะเข้าไปดูที่เข้าไปใกล้ช้างหน่อย
ครับ
ในทุกๆวัน ทีมวิจัยจะออกเดินสำรวจไปตามถนน เพื่อบันทึกความถี่ของช้างแต่ละโขลง แต่ละตัวว่าลงมาหากินบริเวณถนนนี้กี่ครั้ง อีกทั้งยังเป็นโอกาส ที่จะเข้าใกล้ช้างได้อย่างใกล้ชิด มีโอกาสบันทึกภาพเพื่อนำไปทำทะเบียนช้างได้อย่างชัดเจน ศึกษาพฤติกรรมต่างๆ ที่มีโอกาสเห็นได้ยาก พวกเขาทำเช่นนี้มานานกว่า 6 ปีแล้ว และสามารถทำทะเบียนช้างได้มากกว่า 95 ตัวเป็นอย่างน้อย ลูกช้างที่ชื่อมาดี ซึ่งเป็นโทนของพังมะลิ ก็ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อปลายปีที่แล้ว ภาพหลังจากทีมวิจัยเฝ้าติดตามการตั้งครรภ์ของแม่มะลิมานานกว่า 2 ปี ภาพที่พวกเขาบันทึกได้กลายเป็นเรื่องที่น่าศึกษาและน่าทึ่งไปพร้อมๆกัน ส่วนพลายติ่งรู ที่ทีมวิจัยทุ่มเทการรักษามาตลอดทั้งปีนั้น ปัจจุบันมันหายเป็นปกติ และกลายเป็นเพื่อนกับทีมวิจัย สามารถป้อนอาหารและเข้าไปถ่ายรูปกับมันได้อย่างใกล้ชิด
โอเคครับเราใช้เวลา ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ครับ
นะฮะทีนี้ไอ้ข้อมูลที่เราได้ในวันนี้ที่เราเจอวันนี้นี่มันนำไปใช้ต่อยังไงฮะหรือไปทำให้เกิดการค้นหาต่อยังไงครับ
การออกมาสำรวจช้างกลางคืนอย่างเงี้ยมีคำถามที่พวกเราจะต้องตอบเนี่ยหลายคำถามแต่ละคืนครับเพราะฉะนั้นการบันทึกเนี่ยจะทำอย่างละเอียด
อืม
เช่นช้างปรากฏตัวเวลาเท่าไหร่บริเวณไหนเก็บพิกัดเก็บข้อมูลแล้วก็
อืม
จัดเก็บไว้ในระบบฐานข้อมูลครับแล้วก็
ตรงนั้นบอกอะไรเราฮะ
มี สำคัญก็คือบอกการเคลื่อนไหวการเคลื่อนย้ายหากินของช้างครับแล้วมากกว่านั้นก็คือว่ารายละเอียดทางด้านพฤติกรรมที่เราพบเนี่ยจะมีอีกหลายหัวข้อที่พวกเราสนใจเก็บข้อมูลมาอย่างต่อเนื่องสิ่งที่เราทำอยู่นี่เราเรียกว่าการทำ direct observation หมายถึงว่าการสำรวจ
โดยตรง
โดยตรงครับเป็นการสังเกตเรื่องราวต่างๆที่เรา พบเห็นเนี่ยก็จะมีการจัดเก็บในระบบฐานข้อมูลที่เป็นระบบนะครับแล้วนำมาสู่การวิเคราะห์ในเชิงสถิติครับฉะนั้นอย่างที่เราเจอคืนนี้เนี่ยครับเช้าพรุ่งนี้เราก็ต้องทำงานต่อคือว่าจุดที่เราเจอช้างเนี่ยเราก็ต้องมีการตามเข้าไปต่อช้างใช้เส้นทางไหนครับออกมาบนถนนแล้วกลับเข้าป่าเส้นทางไหนไปกินอะไรแล้วเดินไปสู่บริเวณแถวไหนครับก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลในตอนเช้าก็ต้องมีการตามเก็บรายละเอียด
อืม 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 อืม
เท่าที่เรา
แสดงว่าทั้งหมดนี่คือการจัดเก็บข้อมูลอย่างเดียวเลย
ครับการจัดเก็บข้อมูลอย่างเดียวครับ ประเด็นที่เราสนใจขณะนี้ก็คือว่าไม่ใช่แต่จำนวนประชากรแล้วแต่เราต้องการที่จะเข้าไปดูเรื่องของ
ครับ
ทางด้านสุขภาพทางด้านพันธุกรรมของเขาด้วยเพราะฉะนั้นทะเบียนช้างเราทำแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยก็จะ บอกเรื่องราวของช้างตัวหนึ่งช้างโขลงหนึ่งเนี่ยเอาไว้อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการนำข้อมูลมาใช้เพื่อศึกษารายละเอียดในสาขาวิชาใดหนึ่งลึกมากขึ้นเนี่ยมันก็นำมาสู่การใช้ประโยชน์ได้ทันที ได้ทันที
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเพียงแค่1คืนนะฮะ 3-4 ชั่วโมงใน1คืนซึ่งเรามา ร่วมอยู่ในทีมของ หัวหน้าลงกฎนะครับซึ่ง หลังจากที่เรากลับไปแล้วเนี่ยนะครับ พวกเขาเหล่านี้ก็ยังคงทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ด้วยแทบจะไม่หยุดหย่อนเลยนะกลางคืนก็ตามดูช้างพอเช้ามาช้างหลับก็ยังทำงานต่อไปวันนี้นี่ไปจนเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวนอนเลยหรือต้องทำอะไรต่อครับ
ก็ต้องนั่งคุยวางแผนกันในทีมงานนี้ครับ
สรุปสิ่งที่เจอวันนี้แล้วก็วางแผนสำหรับวันรุ่งขึ้น
ครับ ครับแล้วก็ พรุ่งนี้ใช่ครับ
ครับเขาเหล่านี้ทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันนะครับเป็นหน่วยย่อยๆในสังคมเราซึ่งน่าได้รับการส่งเสริมและยกย่องมากเหลือเกินนะครับเราจะตามดูต่อไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าครับ
เมื่อกี้มันรู้ เข้าไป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 